ใช่เนี่ยไปเล่นใส่ จะไปเล่นไหนกัน
นี่ไปสวน
เบลกินอะไร
มาม่าตังน้อย
มา 好。
อร่อย อร่อย อร่อย
กุ้งแข็งแก กุ้งก็แข็งเลย
อร่อย
มันเป็นผู้ประสบภัยเนาะ
เนียง
ทางหญ้าแหม่
เมื่อนเช้าแล้วจะได้บูป้าโน่ มื้ออื่น
เจ้าก็สิได้ปูบูอยู่ป่าโน่อีกบาดนี้
หามีด ทางหญ้าคมๆให้แน่นะ
เอากินมาก่อน ยาเอา ยา นี่อะไรแข็ง
เขามาในบ้านแล้วครับ เล่นกับเด็กหน่อยหลานๆ
อ่ะตัดเลย
เหมือนวันศุกร์เขาไปโรงเรียนอีกมื้อนึง
รักออกมา โอ้โหอะไรอะสีน้ำตาล นี่ นี่เหมือนเหรอ มันเปิดเทอมยัง ยัง
ไปหอดแล้วมันไปอยู่นำคนลุงเขา
ไม่เปิดแล้ว
ว่าไม่ถูกว่าเอาแต่มึงก็ว่ามึงก็หอดเร็ว มันหอดไปเรื่อย เออมึงก็เรียกขึ้นมาการ์ตูนแต่บัดนู้นมึงอย่าไปรถส่วนตัวมึงอย่าไปรถตู้หรือมึงไปอะไรมึงไป เออ
ที่ก็ที่อย่างนั้นว่า มึงถ้าเขาก็อยากขี่รถตู้
เขาว่าเอ้าอีหลีแกมึงไปหอดอีหลีอีหลีตัวเนาะ
เพราะว่ามันบ่ได้ของ เพราะว่าห้าคนมันเอาเขาไปที่มันไปแบกของเขามันต้องบอกว่ามันต้องบอก
อันเอาไปไว้หมองเก่าของยายอิ๋วไหม บรรยากาศที่ ในบ้านครับ เดี๋ยวก็เด็กหน่อย ตลกท้องอืดนะเนี่ย ตดแตก
โอ้ย
รถแตก เดี๋ยว
ตกดักเลย
จงไปอย่าออกมารถ ไหล
รถดับเด้ ไม่ใช่รถที่เก่า
มึงจะพามันไปไกลๆไหนที่อยู่ทางไหน
ไปไหน อุ้ย
อันนี้ไข่ขึ้นมาอยู่ ไข่มันก็บอก ไข่มาบอกนี่มาไข่ก็เป็นอย่างนี้ อันเขายากก็คือเขาอยากมันพาได้ไปหาหมอหาอย่างนี้ถึงมันจะแพง
เอาพังพรมันคืออยู่นอกเฮียน
เอาเด็กน้อยขึ้นนั่นไปใส่
อยู่นี่แหละพังพร
บาทนี้
มันก็อยู่นอกเฮียน
น้องเลย
อีอันใหม่มันเขาเฮียนตีอัน
ครับบาทนี้ก็มาเร็ว
ฮะพังพร
เอาเป่าเงี้ยมาเร็ว
เดินแล้ว
ทำไมมันอยู่นอกบ้านนะเบล
เร็ว
เบล อันนั้นไม่ให้มันเข้าบ้านเหรอ
อะไร
อันนั้นไม่ให้มันเข้าบ้านเหรอ
ทำไม พี่ยุ้ย
รถมันเยอะเข้ามาในบ้านเลย
อยู่นั่นแหละ
มันมีเสียงปุ๊ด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 อ่ะอันเนี้ย
เนี่ยพวกข้าไปร้อยกระทงดิ
ผมชื่อพังพรครับ
ผู้ใด
ลุงพรไอ้ลูกบักแอม
มาเนี่ย
เอากระทงแบบ
ไปเข้าบ้านไปพร
ขนมปังหรือเอากระทงแบบ
เข้าบ้านเร็ว
เขาไม่บอก
เอามันเข้าบ้านนะมันเข้าบ้าน
ดีอีนี่น่ะ
หัวกู
เอาแบบแอมนอนเอ็ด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 อยู่สมุน
ถึงช่วงมัน
มันบ่มีอันนี้ โอ้นั่นเดี๋ยวกิ้วเลยว่าหัวนอกปืนนะปูนน่ะ
หัวแตกมาเรียมันขึ้นน้ำอยู่บนนั้น
มันหลายคนเนาะ
บอกว่าแอมมันกันนะเพราะมันคือกันมันจะวันบ่เปลี่ยน
มันต้องเสียบไหมขาดแล้ว
บัดฮอดอย่าบอกหัวแตก
กูนี่ล่ะคนขึ้นหลายๆเสียบกูเลยขาดเป็น
เนี่ยว่าตายแล้ว
เป็นลูกหลานหลาย
เนี่ยมันเป็น หัวนอกพื้นตายเนี่ย
ดูบ้านผมนะครับ บ้านผมอยู่กลางนู่นบ้านป้า อันนี้ก็บ้านป้า เวลาผมไม่อยู่ ก็มีบ้านป้าข้างๆเขาดูให้ แต่ว่าล็อกบ้านไว้ ล็อกบ้านไว้แค่นั้นเองนะครับ มีคนอยู่ตลอด นี่ข้างนี้ก็ป้า ทางนี้ก็ป้า ของผมอยู่ตรงกลาง เวลาผมไปนครปฐมผมก็ ล็อกในบ้านไว้ แต่หน้าบ้านเนี่ย เปิดไว้ ให้เขาใช้สอยข้างในบ้านจอดรถ นี่หญ้าหวานนะครับนี่หญ้านี้เลี้ยงตั๊กแตน หญ้าหวาน
ขาดยังไงเนี่ยมันขาดแล้วนั่น
มึงอย่ามากลลากปาก
ฮัลโหล
กินข้าวแล้วยังวะน่ะ
กินกับปลาหมึก
ไปอยู่ในห้องที่ตัวแหม่
โอ้
ประตูอันใหม่
คือออกได้โอ้ พี่จอย
อันนั้นออกไม่ได้อันนั้นอ้วน
เข้าเฉยเลยนะ มันหายไปไหน ทั้งอัน
ตอนนั่งแล้วมันหลุดตุบลงมา
ตี
เมื่อกี้อเล็กดับเบิลตุ้ม
งานเดียวออกมา ออกมาได้ เข้าไปเข้าไป
อันนี้พระอันได้กระตุงตุยเหรอ
อืม
อะไร
อันนี้กันผีนี่
อันนี้เอาไว้กันผี
กันผี
กันผี
กันผีสิ
มุสู
จ้าดึง
หาที่แตกนะค่ะ ก็อยู่ หัว เอาเกือบ
มันมีเสียงด้วยนะ
เสียงหมาวิ่งใช่ไหมวิว นี่เสียงหมาเรียน
มีเสียงพูดด้วย พี่หนุ่มตัวสูง
ไป ไป
คลิปนี้มันนี่ครับผมอิสระ channel สวัสดีครับ
ถ้าผีบ้า